สวัสดีครับ พบกับก๊อปปี้พาถั่งอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมนูหอย เมนูหอย ได้ยินแต่เขาว่ากินหอยแรงดี กินแรงถอย <laughs> หอยแครงกับหอยแมลงภู่ มา บ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างกินเลย โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ สดๆ ลวกเอง นึ่งเอง หอยเขากำลังเอาขึ้นมาจากเรือเลย สดๆ เลย เบิ่งเลือดฉ่ำๆ ลวกเองสดๆ งามๆ เลยหอย ป๊าด ได้ที่มากเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้หอยแมลงภู่ ตัวน้อยแต่หวาน เพราะว่าหยัง เพราะว่าหอยสดไง หวานคัก สดๆ พี่น้องเอ้ย บางคนลวกสุกเกินไป บางคนลวกบ่สุกเลย นี่ อันนี้เรียกว่าเชฟ นี่ เลือดเด้งๆ แดงๆ มันหวานคักเลยพี่น้อง หวานคัก ถ้าหอยมันสดนะ ดูความสุก ความสด โอ้ เลือด สดคักว่ะ เบิ่งติ ทุกหน่วย เลือด รับประกันความสดเพิ่นว่า บ่สดจั่งใด๋จะเอาขึ้นมาจากเรือใหม่ๆ เนาะ มีเงินพอสิได้กินเด้ออันนี้นะ เฮ้ย หวาน มักคักเด้อหอยแครงเลย เบิ่งเนื้อ มันสุดยอดเท่าไหร่ หวาน เฮ้ยเด้งๆ แบบแซ่บ ไปหากินเบิ่งนะพี่น้องเด้อ